สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา สามถึงสี่ ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่งอาการก็ได้ขึ้นตามลำดับนะครับผม ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะที่อยากจะหายไวๆดังนั้นผมเลยต้องหาข้อมูลด้วยตัวเองนะครับผมว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้รวมทั้งผักและผลไม้ด้วย ซึ่งข้อมูลที่ผมมาพูดเนี่ยมีแหล่งอ้างอิงนะครับผมก็สามารถเข้าไปหาอ่านได้เองเลยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้นะครับผม ก็คลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องผลไม้ขนุนครับผมว่าขนุนเนี่ยคนเป็นกรดไหลย้อนกินได้หรือเปล่าอ่ะ ซึ่งถ้าหากใครดูคลิปผมบ่อยๆเนี่ยผมจะมักจะนำค่า pH อะ มาอ้างอิงเสมอนะครับผมอ่ะเรามาดูค่า pH ของขนุนกันดีกว่า ค่า pH คืออะไร ค่า pH คือค่าวัดความเป็นกรดหรือด่างของน้ำหรือของเหลวนะครับผม ถ้าค่า pH นั้นอ่ะมีค่าต่ำกว่าเจ็ดแสดงว่าน้ำของเหลวหรือว่าอาหารชนิดนั้นเนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับผม ค่า pH ของขนุนเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด ถึง หกจุดแปดศูนย์ ครับผม โอ้ อันนี้มันมันค่อนข้างแหว่งนะฮะ คือปกติอ่ะ ห้า หก เจ็ด เนี่ย หลังจากที่ผมหาข้อมูลมาค่อนข้างเยอะนะ ห้า หก เจ็ด เนี่ยจะอยู่ใน เขตในขอบเขตที่ ยังกินได้ โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องการกรดไหลย้อนกำเริบมากนะ แต่ว่ามันอยู่ที่สี่ สี่ด้วยเนี่ย สี่จุดเจ็ด เนี่ย มันก็ถือว่าถ้าถ้ามันต่ำกว่าห้านี่คือถือว่ามีกรดที่แบบค่อนข้างรุนแรงมาก แล้วก็ไม่คนเป็นกรดไหลย้อนนี่ควรหลีกเลี่ยงเด็ดขาดเลยนะ แต่ว่า ซึ่งก็ต้องบอกว่าไอ้ค่า pH ของขนุนเนี่ยมันต้องมันก็ต้องขึ้นอยู่กับแต่ละสายพันธุ์ด้วย และบางทีนะขึ้นอยู่กับดวงด้วยว่าเราจะไปเจอลูกขนุนนะที่ค่า pH น้อยหรือมากแค่ไหน แต่ว่ามันไม่สามารถเอามาเอามาวัดกันได้อยู่แล้ว ถ้าไปเจอขนุนที่จะกินเนี่ยดังนั้นผมก็คิดว่าดวงอ่ะก็มีส่วนเหมือนกันในเรื่องการกินขนุนนะฮะ แต่ว่าจากการศึกษาแล้วเนี่ยในเว็บต่างประเทศนะ ขนุนสดจะมีค่า pH ที่มากกว่าขนุนกระป๋องนะครับผม คือถ้าจะกินก็กินแบบสดนะฮะ ไม่ต้องไปหากินแบบขนุนกระป๋องอย่างนี้ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ค่อนข้างแปลกนะครับ ขนุนเนี่ยถือเป็นผลไม้ที่ย่อยยากนะ แต่ขนุนนะมันดันมีไฟเบอร์เยอะมากๆ ซึ่งช่วยให้ระบบย่อยอาหารและระบบทำงานขับถ่ายอ่ะทำงานดีขึ้น คนเป็นกรดไหลย้อนนะต้องกินอาหารที่มีไฟเบอร์เยอะนะครับผม เพราะว่ากระเพาะเราอ่อนแอใช่ไหม ซึ่งไฟเบอร์เนี่ยมันจะช่วย อ่าช่วยย่อยง่าย เขาเรียกว่าอะไรนะ คือคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะ ถ้าหากเรากินอาหารที่ย่อยยากใช่ไหมกรดอ่ะมันก็จะหลั่งออกมาออกมามากกว่าเดิม แต่ว่าไอการกินอาหารที่มีไฟเบอร์เนี่ยอย่างเช่นขนุนเนี่ยมันก็ทำให้ย่อยง่าย ย่อยง่ายขึ้น แต่งงไหม คือมันงงที่ว่าขนุนเนี่ยนับว่าเป็นผลไม้ที่ย่อยยาก แต่ขนุนอ่ะมันก็ดันมีไฟเบอร์ ที่ตัวมันอ่ะย่อยง่ายอยู่แล้วอ่ะ อ่ะ ก็ ข้อมูลค่อนข้างจะตีกันนะฮะ แต่ว่าไม่ว่าจะย่อยยากหรือย่อยง่ายนะ เว็บต่างประเทศที่ผมไปหาข้อมูลมาทั้งหมดนะ ต่างให้คำแนะนำว่าคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะก็กินขนุนได้ โดยที่ไม่ต้องกังวลอาการเรื่องกรดไหลย้อนเลยครับผม คือไม่ต้องไปดูค่า pH ที่มัน สี่จุดเจ็ด อะไรที่ผมบอกไปนั้น คือเอาเป็นว่าขนุนอ่ะมีไฟเบอร์ ซึ่งมันสามารถช่วยให้การย่อยของเราอ่ะดีขึ้น ถึงแม้มันจะมีข้อมูลที่แบบว่าอ่าขนุนย่อยยากหรือว่าค่า pH เลขสี่ไม่ควรกิน แต่ว่าในต่างประเทศต่างก็แนะนำว่าคนเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยสามารถกินขนุนได้โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องการกรดไหลย้อนกำเริบเลยครับผม ดังนั้นก็สรุปเลยนะ ขนุนกินได้สำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนครับผม แต่ว่าร่างกายคนเราไม่เหมือนกัน บางคนก็แพ้อาหารทะเล บางคนก็ไม่แพ้อาหารทะเล บางคนแพ้ยาตัวนี้ บางคนไม่แพ้ยาตัวนี้ อาจจะต้องลองดูตัวเองก่อนนะครับผม ถ้าใครกินขนุนแล้วมีการอึดอัดก็เลิกกินนะฮะ แต่ถ้าใครกินแล้วขนุนแล้วไม่มีปัญหาอะไรเลย แถมย่อยง่ายด้วยก็สมควรกินต่อนะครับผม ก็คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ผมทำคลิปเกี่ยวกับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลย ก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ